สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะครับ วันนี้มาในมาดของทรงผมใหม่ นะครับ แล้วก็เสื้อสีเหลืองนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับโทรศัพท์นะครับจากลูกค้านะครับที่มาจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ คุณ สุวรรณีนะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมนะครับ ก็จะขออนุญาตนะครับ คุณ สุวรรณีนะครับ สุพรรณีนะครับ รีวิว ปัตตาเลี่ยนของคุณพี่นะ ให้เพื่อนๆพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ รู้ข้อมูลสเปครายละเอียดต่างๆนะครับ ช่างใหญ่นะครับนานๆทีก็จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนให้ชมกัน เนื่องจากนะครับรีวิวทุกวันก็เบื่อนะครับกลัว ลูกศิษย์จะเบื่อนะนะครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับรู้ข้อมูลนะครับของการ ใช้งานนะครับ การรักษาอุปกรณ์ การซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็ การ ทนุถนอมบำรุงอุปกรณ์ตัดผมก็จะทำให้ปัตตาเลี่ยนนะครับของเรานะใช้งานได้อย่างยาวนานนะ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเจ้าปัตตาเลี่ยน Wahl นะครับ ดับเบิลยู เอ เอช แอล นะครับ Professional นะครับ Five Star Series นะครับก็คือเป็นปัตตาเลี่ยนนะครับ ใช้สายนะครับ รุ่น Magic Clip นะครับ Cordless ก็คือแปลว่าไร้สายนะ นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เขาจะผลิตนะครับอยู่ที่ประเทศอเมริกานะนำเข้า นะครับ ถูกต้องนะครับเสียภาษีศุลกากรนะครับ โดยบริษัทนะครับ Element เซเว่นจำกัด หรือว่าบริษัทนะครับทวินเวียนเทรดดิ้งจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทนะครับ เดียวกันนะครับ ที่นำเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับข้างกล่องเขาจะบอกว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ จะมีพวกรองฟันมาแปดเบอร์ครบเลยนะ แล้วก็จะมีนะครับหวีแถมหวีมาน้ำมันแปรงปัดเศษผม ฝาครอบกันกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทีเด็ดของเขาคือจะมี การขันโยกหรือหูปรับนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ฟังนะครับว่า มันใช้ประโยชน์ใช้งานกันยังไงนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดของเขาคืออะไร จะเป็นใบมีดนะครับ ฟันเฟสสองชั้น ประโยชน์ของฟันเฟสก็คือจะทำให้การตัดผมมัน smooth แล้วก็สะอาดเกลี้ยงเกลานะครับ นุ่มนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเกาะนะครับขออภัยครับมาแกะนะครับ เกาะเกาะแกะๆนะครับ ออกก่อนนะครับว่า นะครับ มีอะไรบ้างนะครับในกล่องนะ นะครับ ในกล่องเปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ใบรับประกันสินค้านะครับ ที่อยู่บน เจ้าปัตตาเลี่ยนนะ จะมีศูนย์บริการนะครับ เห็นไหมซื้อไปแล้วก็สบายใจนะครับ serial number นะครับทั้งสองส่วนนะครับ ส่วนของ บริษัทนะครับ ส่วนที่สองกับส่วนของสำหรับลูกค้านะให้ เขียนชื่อนะครับที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ระบุเลยแล้วซื้อจากร้านกำเนิดซาลอนนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ใหญ่ไปเลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ เขียนระบุรุ่นเลยนะครับ ว่าเป็นรุ่นตัวไหนนะเป็นรุ่นของ Magic Clip นะครับไร้สายนะครับ แล้วก็ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างในในกล่องครับ ก็จะมีเจ้าตัวนะครับ ปัตตาเลี่ยนนะครับ ตัวดูนะครับช่างใหญ่ก็ดูความสมบูรณ์นะ นะครับ ดูความสมบูรณ์ นะครับ โมเดล แปดห้าเก้าหนึ่ง แอล นะครับ ก็มีตัวเจ้า ฝาครอบกันกระแทกนะครับเห็นไหมกันกระแทกสีแดงนะ ฝาครอบกันกระแทกนะครับ หรือว่า เอาไว้ปิดไว้เพื่ออะไรนะ อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ เราอาจจะไปชนเก้าอี้ ชนโต๊ะ ชนเสาบ้านนะครับ ไปชนอะไรที่มันแข็งๆครับทำให้ใบมีดนะครับ มันแตกหักได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราสวมไว้มันก็จะป้องกันนะครับนะ งัดขึ้นงัดลงครับนะ มันก็เลื่อนได้นะครับก็เลื่อนได้ นะครับ มันดีกว่าไม่ใส่นะนะครับ แล้วก็ มีอะไรบ้างนะครับ มี รองฟันนะครับ ตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดห้า ยันเบอร์อะไรครับ เบอร์แปดเลยนะครับ เขาให้มาแบบจุกๆเต็มๆครบๆนะครับ ปกติเขาแยกขายกันก็พันสามพันห้าแล้วนะเฉพาะ รองฟันนะครับมันเป็นรองฟันคลิปเหล็กนะครับ คลิปเหล็กมันจะแน่นมันจะหนึบนะครับ แล้วก็มันจะเหนียวนะครับ ช่างใหญ่นะครับ จะไม่แกะนะเนื่องจากเป็นของลูกค้าเป็นของใหม่นะครับ ก็ช่างใหญ่ก็รีวิวนะครับไว้หลายคลิปแล้ว เจ้าตัวนะครับ อะแดปเตอร์สายชาร์จก็คืออะไร สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ เปลี่ยนหัวได้ทั้งหมดเขาให้มาเลย สามหัวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู กดมาพุทแล้วกดลงไป กดลงไปแล้วก็เอานิ้วโป้ดันออกครับ ใส่เราจะใส่หัวไหนก็ใส่ไปนะครับ เราอยู่ประเทศไหนก็ใส่นะครับเห็นไหม ดันเข้ามาแล้วออกกดเห็นไหม ครับ แล้วก็เข้านะครับ นะครับ กดออกเห็นไหม ง่ายๆนะ ดันเข้ามา แค่นี้นะครับ แล้วก็ไปเสียบสายนะครับ แล้วก็ชาร์จนะครับ เขาแถมอะไรมาอีกนะครับ น้ำมันแปรงปัด อันนี้เราใส่สำหรับใช้ยังไงอาจารย์ เหมือนเหมือนแปรงสีฟันนะครับ ปัดกวาดเศษผมที่ใบ ที่บริเวณไหนนะครับ ใบมีดหลังจากตัดเสร็จแล้วนะ ปัดกวาดครับ แล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ น้ำมันก็หยอดนะครับ ที่มุมปัตตาเลี่ยนนะ นะครับ แล้วก็ บางท่านนะครับ บอกว่า ใช้ไปนานมันหายมั่งหาไม่เจอมั่งนะครับ แนะนำให้นะครับไปใช้นะครับซื้อแปรงสีฟันนะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับมาปัดกวาดอีกครั้งหนึ่งนะ นะครับ แต่เขาจะแถมอะไรครับ เขาจะแถมหวีนะครับ มาจากโรงงาน เป็นหวีสีดำนะครับขนาดประมาณ แปดนิ้วนะ นะครับ จับถนัดมือครับเป็นหวีนะครับ Wahl นะครับ ยู เอส เอ ของแท้นะ นะครับแท้ เหนียวหนึบครับ ไม่มีหักครับ นะครับ แล้วก็เขาจะใส่อะไรครับ ซองครับกันชื้นให้ด้วย นะครับแล้วมาฟังเสียงเลยนะครับเจ้า ปัตเตอร์เลียนนะครับไร้สายนะครับ นะครับ ปัตเตอร์เลียนไร้สายนะฟังเสียง เดี๋ยวช่างใหญ่จะทดสอบนะครับ ทดสอบ การตัดผมให้มันขาดเลยนะครับ นะครับก็ เป็นนะครับ เส้นผมจริงๆนะครับจริงๆเลยนะครับเส้นผม นะครับ เส้นผมจริงๆเลย เดี๋ยวไถให้ดูเลยนะครับ ลับคมเรียบร้อยแล้วนะพร้อมใช้ครับ เห็นไหมใช้มุมด้านขวานะครับ ตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านอะไร ด้านซ้ายเห็น ไหม แล้วก็คว่ำลงดิ นะ หวานเจี๊ยบ นะครับลูกศิษย์นะครับช่างใหญ่ ซื้อไปใช้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้เก้าสิบนาทีนะ หลังจาก หมดแล้วก็สามารถชาร์จ แบตเตอรี่หมดนะครับหลังจากที่เราตัดผมหรือขณะตัดผมนะ เราสามารถที่จะเสียบแล้วชาร์จ ไถไปด้วยได้ เดี๋ยวช่างใหญ่จะมาชาร์จ ไปด้วยเปิดไปด้วยให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เสียบนะครับเสียบปลั๊กปั๊บนะครับ แล้วก็อะไร นะครับดันเข้าไปเห็นไหม พอแตะนิดเดียวนะครับแตะนิดเดียวก็ไฟก็เข้าแล้วอันนี้ก็เรียกว่าสถานะไฟเข้านะดันตรงๆนะครับเป็นดันตรงๆเข้าไปดันเข้าไปดันให้มันแน่นนะแล้วก็เปิดนะครับเปิดเห็นไหม นะครับ โอเคนะครับถ้าดึงเราดึงก็ดึงตรงๆนะ นะครับเห็นไหม โอเคนะครับ นะครับก็ บางท่านนะครับมาถามงงนะครับงงมากเลยว่า ไอ้ก้านคันโยกหรือว่าหูปรับเนี่ยเขาใช้กันยังไง นะครับสมัยก่อนนะครับ ก้านคันโยกกับหูปรับมันไม่มีนะ สมัยนี้นะครับ ยอดฮิตเรื่องการไถขาวนวลกลืนการไถแบบ fade พวก fast fade skin fade นะครับต้องมีการใช้ก้านหูปรับในการถอยนะครับเอาง่ายๆช่างใหญ่จะอธิบายให้ฟัง ถ้าเราต้องการไม่ให้ผมมันขาวมากนะครับ เราก็ถอยคันโยกลงมามาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนะครับ อย่าไปไกลครับมือกล้องชื่อช่างอูนะ นะครับเจอที่ไหนก็เรียกเขามาถ่ายรูปได้ คันโยกนะถอยถ้าเราจะ ถ้าเราจะตัดผมนะครับให้มันขาวก็คือยกคันโยกขึ้นสุดนะ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันขาวก็แค่ถอยหูปรับสุด นะครับระยะห่างนะครับจากใบมีดบนกับใบมีดล่างนะครับไม่เกินเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเขาเรียกว่าอะไร ศูนย์จุดห้า คืออะไร เส้นผมนี่งอกออกมานะครับที่เหลือจากตัดแล้วเนี่ยไม่เกิน นะครับ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาบอกมา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเส้นผมที่ได้นะ เห็นไหมหนึ่งส่วนสองนะครับ จำง่ายๆ ถ้าเรานะครับ ไม่ต้องการจะถอยคันโยกแบบนี้นะครับ ให้เราไปแกะนะครับเอารองฟันนะครับเบอร์ศูนย์ห้ามาสวมใส่ มันก็เทียบเท่ากับการถอยคันโยกสุดอยู่แล้ว งงไหม อ้าวยังงงอีก เอาใหม่ ถ้าเรานะครับต้องการจะไถแบบ ไม่ต้องขาว ให้ถอยคันโยกสุด เส้นผมที่ได้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเรียกว่า ศูนย์จุดห้า ถ้าเราไม่ต้องการจะถอยก้านหูปรับลงมาอย่างนี้นะครับ ดันขึ้นสุด สวมรองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า เข้าใจไหมช่างป้อม มันก็แค่นั้นเอง ไอ้ที่ไม่เรียนนะคืองงซื้อไปตัดกันเองงงแล้วมาโทรมาถาม สำหรับลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็ให้โทรมาได้เรื่อยๆตลอดนะ พี่น้องประชาชนที่ซื้ออุปกรณ์ตัดผมไปแล้วโดยเฉพาะเจ้าวอลนะครับวอลนะครับ ออกเสียงเป็นวอลก็ได้วอนก็ได้ นะครับ โทรศัพท์มาถามได้เลยนะครับบางท่านซื้อจากเจ้าอื่นซื้อจากที่อื่นมาช่างใหญ่ก็ยินดีตอบถ้าว่างนะ ถ้าไม่ว่างก็ต้องรอก่อนพยายามโทรติดต่อมาเรื่อยๆนะ นะครับถ้าเร่งด่วนนะถ้าไม่รีบด่วนก็ สอบถามมาทาง ไลน์แอดก็ได้หรือว่า สอบถามมาทางแฟนเพจ Facebook กำเนิดซาลอนก็ได้นะ นะครับ ขนาดมอเตอร์นะครับอยู่ที่ ห้าพัน ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะ เพียงพอนะสำหรับเรียนตัดผมชายเอาไปตัดผมกันเองเอาไปตัดผมให้ลูกให้หลานคนในครอบครัวนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ช่างตัดผมทั่วโลกนะครับนิยมใช้นะประเทศไทยก็ ถึงเวลาก็หากันควัก ร้านตัดผม barber นะครับซาลอนต้องมีนะครับทุกร้านต้องมีนะ นะครับถ้านะครับไม่มี ของขาดตลาดคุณมีเงินสดคุณก็ซื้อไม่ได้ นะครับเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสอง นะครับ ช่างใหญ่นะครับขายดีจนขาดสต็อกเลย แล้วก็นำเข้าไม่ได้เนื่องจากเป็นโควิดรอบแรกแต่สหรัฐอเมริกาเขา นำเข้าไปทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็พวก ค้าส่งค้าปลีกนะครับยี่ปัวซาปัว นะครับไม่สามารถนำเข้าได้นะครับของขาดตั้งเป็นปีนะ ใครมีเงินให้รีบซื้อนะสะสมไว้นะ นะครับแต่ละรุ่นนะครับออกมานะครับอุปกรณ์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับบางบางรุ่นก็ให้รองฟันแค่สองเบอร์สามเบอร์บางรุ่นมาแบบตัวเพียวๆเดี่ยวๆเลยไม่มีรองฟันอันนั้นก็เหมาะสำหรับเก็บสะสมเหมาะสำหรับมืออาชีพแต่ถ้ามือสมัครเล่นนะครับซื้อสมัครเล่นหรือกำลังเรียนตัดผม หรือจะจะซื้อไว้ ขายต่อเบื่อก็ขายต่อยังก็ได้ราคาเนื่องจาก ปัตเตอร์เลียนวอลนะครับเป็นปัตเตอร์เลียนที่น่าเชื่อถือแล้วก็ ก่อตั้งบริษัทผลิตมาตั้งหกสิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ช่างใหญ่ยังไปวุ้นอยู่เลยนะครับ แล้วก็ บางท่านนะครับซื้อไปลูกศิษย์ช่างใหญ่บางท่านก็บอกว่า เสียงดังไปนะครับเสียงดังไปถ้าดังมากผิดปกตินะครับก็ เรามีนะครับศูนย์บริการนะครับรองรับ ดูแลหลังการขายอีกนะครับบางท่านก็บอกว่า เปิดไม่ติดเปิดสวิตช์เนี่ยนะครับเปิดไม่ติด ครับเปิดยังไงก็ไม่ติดชาร์จแล้วก็ไม่ติดก็ส่งเข้าศูนย์บริการนะครับหลังการขายก็คือส่งเข้าบริษัทเท่านั้นนะช่างใหญ่และทีมงานจะดูแลบริการหลังการขายนะครับอย่างดีนะครับแล้วก็ บางท่านถ้าไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ส่งนะครับ มาให้ช่างใหญ่ ดูเป็นพิเศษก็ได้นะครับแล้วก็จะทดสอบ จนมั่นใจว่าใช้ได้ปกติแล้วค่อยส่งกลับไปให้พี่น้องประชาชนได้ใช้นะ สำหรับท่านที่ไม่รีบไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวให้ จะให้ทางบริษัทส่งปัตตาเลี่ยนมาให้ช่างใหญ่ทดสอบในการไถในการตรวจสอบ เช็คจนมั่นใจว่าใช้ได้ดีแล้วค่อยส่งกลับไปก็ได้นะครับ สำหรับร้านตัดผมบาร์เบอร์ซาลอนหรือว่านักเรียนช่างนะให้มีปัตตาเลี่ยนมากกว่าสองตัวนะครับขึ้นไปนะ เพราะว่ามันจะไถต่อเนื่องได้แค่ชั่วโมงครึ่งเองนะครับเนื่องจากไร้สายข้อดีของเขาคือ ไม่เกะกะเบาน้ำหนักเบา นะครับในการสะบัดข้อมือในการไถเฟียดในการจับนานๆมันถ้ามันหนักมากมันจะปวดข้อปวดไหล่นะ นะครับถ้ามีปัตตาเลี่ยนที่น้ำหนักเบานะครับแล้วก็ คม แล้วก็ไม่ที่สำคัญนะครับ ถอยก้านคันโยกหูปรับเนี่ยมันไม่ดึงหัวนะ มียี่ห้อเดียวนะครับที่ช่างใหญ่ถูกใจ ยี่ห้อถูกๆยี่ห้ออื่นนะ ถอยก้านหูปรับสุดนะ สะบัดขึ้นไปเนี่ยดึงหัวโอ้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 เจ็บ ลูกค้าหายลูกค้าหนีนะครับนี่คือ ของนะครับที่ไม่มีคุณภาพ ถ้าของที่มีคุณภาพของดีนะครับช่างใหญ่แนะนำรีวิวนะไม่จำเป็นต้องซื้อที่ช่างใหญ่นะไปซื้อที่ไหนก็ได้นะราคาถูกราคาแพงก็ไม่ไปว่ากันเอาเองนะครับแล้วก็อะไรจะของแปรจะของแท้ของเทียมของปลอมของเทียบก็ไปวัดดวงเอาเองนะครับแต่ช่างใหญ่นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดและ บริษัทอีลิเมนต์เซเว่นจำกัดนะหรือว่าเซเว่นเจ็ดนั่นเอง นะครับถูกต้องนะครับแล้วก็ทุกชิ้นเป็นของแท้เสียภาษีนะ นะครับขอให้พี่น้องประชาชนใช้ด้วยความสบายใจนะครับแล้วก็ เหลืออะไรอีกที่ยังไม่รีวิวนะครับเหลืออะไรอีกก็เหลือเรื่อง เทคนิคต่างๆนะครับถ้าเราไปถอยคันโยกถอยบ่อยๆนะครับช่างลับคมเขาบอกว่าคมมันจะหมดไวเนื่องจากนะครับใบมีดบนใบมีดล่างมันสีกันเนี้ย เนี่ย มันก็หมดไปนะครับ ถามว่าตัดได้กี่หัวนะครับ ถ้าเป็นร้าน barber salon ตัดจนลืมนะประมาณเป็นอะไรเป็นพันๆหัวนะ นะครับถ้าเอาไปตัดกันในในตัดกันเองในครอบครัวนะครับเป็นนักเรียนช่าง โอ้ยกว่าจะหมดคมใช้เวลานานหลายหลายศีรษะนะหลายจำนวนหลายหัว ถ้ามันหมดคมมันจะตัดถ้าจะรู้ได้ไง จะไปยากอะไรนะครับ ถ้ามันหมดคมนะคุณสังเกตง่ายๆยกคันโยกขึ้นสุดใช่ไหมถ้าไถไปนะเปิดเครื่องแล้วไถเนี่ยมันตัดไม่ขาดก็แสดงว่ามันมันมันหมดคมแล้วมันไม่มีความคมแล้วเหมือนมีดอ่ะ แต่ว่ามันต่างกันที่ว่ามีดอ่ะเราเอาไปไปขูดที่อะไรที่ที่คกหินใช่ไหมคกหินอ่างศิลา คกหินยักษ์อะไรก็ว่าไปหรือว่าไปรับมีดอันนั้นคือมีดถูกไหมมีดปอกผลไม้มีดหั่นผักหั่นหมูหั่น หั่นไก่หั่นหั่นเนื้ออันนั้นคือมีดแต่ถ้าเป็นปัตตาเลี่ยนนะครับต้องส่งนะครับช่างผู้เชี่ยวชาญ นะลับคมมืออาชีพนะ และต้องไม่สับอะไรของพวกเราด้วยนะ นะครับเพราะอะไร ช่าง ลับคมนะครับสมัยนี้นะครับไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าไปเปลี่ยนอะไหล่ลูกค้าโดยเฉพาะใบมีด เฉพาะใบมีดนะครับบนล่างเนี่ยก็เป็นพันแล้วนะ ของของแท้นะครับ เพราะฉะนั้นบางบางช่างบางคนไม่ซื่อสัตย์ก็ไปเขาเรียกว่าไปลักทรัพย์ขโมยนะครับขโมยใบมีดของของพวกเราของช่างตัดผมนะครับเพราะฉะนั้นให้ถ่ายรูปถ่ายรูปไปเลยก่อนรับถ่ายไปให้หมดเลย นะครับแล้วก็บอกช่างว่าช่างใบมีดเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ ดูให้ดีๆนะอย่าให้หายนะ กำชับช่างลับคมไว้นะเพราะฉะนั้นช่างลับคมที่ นิสัยดีซื่อสัตย์นะครับกับผู้ประกอบ กับลูกค้าช่างใหญ่ก็ สรรเสริญช่างใหญ่ก็ชื่นชมนะแต่ คนที่ไม่ซื่อสัตย์กับกับลูกค้าเนี่ยนะครับก็คือคนที่ เป็นโจรในคราบของ ช่างลับคมนะครับก็ให้ นะครับพี่น้องประชาชนนะครับเอาไปตัดสินใจนะครับ ราคาเขาขายกันอยู่ที่นะครับ ช่างใหญ่ขายอยู่ สี่พันหกร้อย บาทรวมลับคมและส่งเคอรี่นะบางเจ้าก็ ห้าหกพัน บางเจ้าก็ถูกกว่านี้นะครับก็ไปเลือกตัดสินใจเอานะครับก็ขอบคุณนะครับคุณสุพันนีนะครับจากจังหวัดอำเภอเมืองปทุมธานีนะ เขาบอกว่าเอาสั่งแปรงไปด้วยแปรงปัดเศษผมนะครับ นุ่มๆเป็นขน ขนขนหมูป่าเทียมนะ ก็คือของมันเทียมมันนุ่มมันพอจะได้อยู่ถ้าปัดกวาด นะครับเอาไว้ปัดกวาดเศษผมนะครับ ตอนนี้ก็ช่างใหญ่ก็หาอุปกรณ์ให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้นะได้รับของดีได้ใช้ นะครับก็มีอะไรนะครับเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอก็ได้หรือจะโทรศัพท์กิ้งก้างมาสอบถามมาสั่งซื้อก็ได้นะ นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ อีกเบอร์นึงนะครับ ศูนย์ หก ส ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับการให้กำลังใจช่างใหญ่ นะครับด้วยดีเสมอมา เรายังมีอุปกรณ์ตัดผมนะครับหลายรุ่นหลายราคาหลายแบรนด์นะทุกแบรนด์ช่างใหญ่จะต้องหาประกันอย่างต่ำหกเดือนนะโดยเฉพาะมอเตอร์นะครับไอ้ต่ำกว่า หกเดือนนะครับก็มีแต่ว่ามันก็ จัดจำหน่ายไปพี่น้องประชาชนก็ใช้ไม่สบายใจ เนื่องจากอะไรมันหลักร้อยนะครับ ส่วนมากก็ไม่มีประกันหรอกไอ้หลักร้อยแต่ช่างใหญ่จะหาอย่างต่ำหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับแล้วก็หาบริการหลังการขายด้วยนะครับโดยเฉพาะศูนย์บริการว่าต้องมีอะไรทุกชิ้นนะครับถึงจะ จัดจำหน่ายหรือว่าให้พี่น้องประชาชนไปใช้อย่างมั่นใจนะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันอยากจะเรียนตัดผมอยากจะ มาสอบถามนะครับการตัดซอยอะไรสอบถามมาตามเบอร์ที่ช่างใหญ่ วางลิงก์ ไว้ข้างล่างนะครับ อาจจะ พูดมากอาจจะรีวิวเยอะนะครับเนื่องจากช่างใหญ่ให้ความรู้นะไม่ใช่ไปรีวิวเหมือน คลิปอื่นช่องอื่นที่เขารีวิว สองสาม นาทีเราต้องเจาะลึกนะครับลงไปเลยนะครับว่า ขนาดมอเตอร์เท่าไหร่ใบมีดเนี่ยสเปคเท่าไหร่บ้างแถมอะไรบ้างครับ นะครับ ก็ขอให้ใช้อย่างมีความสุขนะครับคุณ สุพันนีเป็นช่างหรือเปล่า ไม่ใช่ช่างนะเป็น ประชาชนทั่วไปนี่แหละนะครับวันนี้เดี๋ยวจะรีบส่งของนะครับที่ร้านกำเนิดซาลอนก็มี นะครับ เป็นตัวแทนรับส่งพัสดุเคอรี่นะครับรหัสร้านแปดสี่สี่ห้านะเช็คไปที่เว็บไซต์ของเคอรี่ก็ได้นะครับว่า ร้านกำเนิดซาลอนนะครับเป็นตัวแทนของบริษัทเคอรี่หรือเปล่านะครับรหัสร้านช่างใหญ่บอกไปเลยนะครับ แปดสี่สี่ห้านะช่างใหญ่ต้องการจะส่งพัสดุนะครับด่วนเร็วชัวร์ให้กับ พี่น้องประชาชนทุกคนลูกศิษย์ทุกคนได้ใช้ของดีๆกันนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่สนับสนุนรายการ